สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเก็บสายยางกัน ซึ่งหลังจากใช้งานไปนานแล้ว เพื่อจะได้มีที่โล่ง ได้มีที่โล่ง แล้วก็ จะได้เอาบัวมาล่าม ซึ่งยังพอมีหญ้าอ่อนหลงเหลืออยู่บ้าง หลังจาก เก็บ ถั่ว เก็บข้าวโพดหมดแล้ว ก็ได้เวลาที่จะเก็บสายยาง เพราะมันตากแดดไว้มาหลายวันแล้ว วันนี้ก็วันที่สองเมษา เวลาเจ็ดโมงเช้ากว่านะครับแหมแดดวันนี้ก็แดดจำเปรี้ยงเลย เดี๋ยวเรามาเก็บสายยางกันนะ ครับ แรก ก็ปลด จาก ท่อเมนก่อน มันก็ยากเลยนะครับมันมีหญ้า พันอยู่ ขั้นตอนการเก็บก็ จำไว้เลย ว่า ไอ้ตรงนี้ เป็นรูน้ำหยด นี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นรูน้ำหยด เราต้องเอาไอ้รูนี้ ออกข้างนอก เพื่อเวลาเราพันม้วนสายเข้าไป น้ำที่หลงเหลืออยู่ในท่อนี้ มันจะได้ซึมออกหยดออกไปเรื่อยๆ นะครับจำไว้เลยว่าไอ้รูตัวนี้ ต้องอยู่ด้านนอกเสมอ ขั้นแรก ทำสายให้ตึงก่อน ไอ้ที่พับที่งอก็พยายามคลี่ให้มันตึง ให้มันตรงแล้วก็หญ้าที่มันเกาะเกี่ยวไว้ก็ จำเอาออกให้หมด ไม่งั้นเวลาดึงท่อกันมามันจะเกี่ยวมันจะยึด จะดึงไม่ได้ ขั้นแรกก็ม้วนไปก่อน ม้วนสักรอบสองรอบก่อน สักรอบสองรอบแล้วก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป นะครับ ท่อตึงมากครับท่อตึงมากมันมี พวกหญ้า เราเก็บไว้นานเกินไป ทำให้มี พวกหญ้า หญ้า ขึ้นมาพันมารัดท่อทำให้การดึงการม้วนลำบาก เราต้องไปปลดต้องไปแกะ พวก วัสดุสิ่งหรือหญ้าอะไรต่างๆที่ทับท่อที่ทับท่อทับสายยางนี้ไว้ ไม่งั้นถ้าเราดึงแรงๆเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ม้วนอีกทีหนึ่ง
เฉลี่ยให้สายอยู่ในแกนเท่าๆกันนะครับ
ครับ ในขณะที่ม้วน ในขณะที่ม้วน ก็พยายาม เฉลี่ยหรือแบ่งให้มันไปให้ทั่ว
ข้อต่อผมไม่ได้
ให้ทั่วนะครับให้มันไปให้ทั่วไม่งั้นมันจะกองอยู่จุดเดียวไอ้ตัวนี้ที่มันนูนขึ้นมาเพราะว่ามันมีข้อต่อ
ถอดออกนะครับ พันทับไปเลยเพราะว่าเวลาถอดแล้ว มันจะไปสลับกับ
ผมไม่อยากปลดออกถ้าปลดออกปุ๊บ
ท่อนอื่นๆซึ่งว่ามันมีหลายท่อน
เวลาใช้งานไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเพราะความสั้นความยาวไม่เท่ากันผมเลยเก็บไว้อย่างเงี้ยมันจะลำบากนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
เลยไม่อยากให้สับสน ก็เลยพันทับไปเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปลดตัวนี้ออก เวลามาใช้งานใหม่แล้วมันจะสลับกันมันจะยากลำบากเพราะงั้น ถือว่าให้มันอยู่เงี้ยไม่เป็นไร ครับในขณะที่หมุน แล้วก็สายนี่ไปเรื่อย สาย เพื่อให้มัน พันเสมอกัน
Don't rush, don't rush, don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, don't crush, just let go. Don't need to figure it out. Gotta just be honest, I've been in my head. Reinforce my walls with all these hypotheticals. When it comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you got as hell. I get ahead of myself, finishing races and never be ending. I don't want nobody else. You know.
แต่ละเส้น ความยาว ประมาณสักห้าสิบเมตร หลังจากที่ พันมาถึงรอบสุดท้ายแล้วเพื่อป้องกันการคลี่หรือการหลุด ก็ควรจะสอดเข้าไปนะครับสอดเข้าไป เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้มันคลายในขณะที่ใส่อันถัดไปนะครับ เอาละ ใช้เวลาหน่อยเสียเวลาหน่อยเพราะมันมันยาว มันยาวและการเก็บก็ลำบากหน่อย อีกอย่างมันมีพวกหญ้าพวกอะไรเกาะพัน มันจะดึงยาก นี่นะครับ ต้องพยายามปลดหญ้าที่มันเกาะมันเกี่ยว ไม่งั้นถ้าเราดึงแรงๆตัวท่อตรงนี้มันอาจจะขาดได้ฉีก ทำให้น้ำรั่วไหล ไม่สะดวก อันนี้ที่หญ้าขึ้นรกอย่างนี้ คือผมเก็บไว้นานเกินไป เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามาเก็บ งานมีงานอย่างอื่นมีเยอะ เลยว่า ทิ้งไว้อย่างนี้หญ้าขึ้น หญ้าขึ้นมามาแน่นท่ออย่างนี้ทำให้การ เก็บ รู้สึกจะลำบากหน่อย มันต้องพยายามปลด ให้หมดตรงไหนที่มันเกาะมันพันก็ปลดออกให้หมด ครับ อย่างนี้ ทำคนเดียวไม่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 สะดวกนะครับคุณจะอย่างน้อยก็มีสองคนหรือสามคน ไม่สะดวกเลย เห็นไหมครับเนี่ยนี่ ก็ในหญ้ามันเกาะมันเกี่ยวแล้ว มันดึงมันจับไม่มา โอเคใช้ได้แล้ว ครับ นี่นะครับ การทำไอ้ตัวม้วนตัวนี้ คุณจะทำด้วยเหล็กเส้น ซึ่งมีความหนาพอสมควรไม่ต้องโตมาก ก็ความยาวระหว่างนี้ แล้วแต่ความชอบ ความกว้างเท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่า ท่านมีสายยางเยอะหรือน้อยแค่ไหน แต่ผมแนะนำว่าไม่ควรจะทำใหญ่เกินไป ครับ หมายถึงถ้าใหญ่และยาวมากเกินไป เราใส่ให้เต็ม เราจะยกไปเก็บ มันจะหนักมากครับ มันหนัก มันลำบาก อย่างผมถ้าเกิดว่ามัน มันใส่เต็มหนักยกไม่ไหว ผมอาศัยกลิ้งเอานะครับ กลิ้งแบบ เหมือนล้อรถน่ะ กลิ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ลำบากนิดหน่อย แต่ก็โอเคถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ ผ่านอยู่ครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ